นั้นเนี่ยนะตัวใหญ่กว่าศาลมันมีอยู่แล้วประเทศไทยมันมี4ศาล
อืม
ศาลใหญ่สุดก็คือศาลของลุงสมชาย
ฮะ
ก็คือวันเกิดลุงชายพญาโทษใครก็ได้ไง
คุณป้าทำไมเราไม่ให้ประเทศของเราเดินไปตามกระบวนการยุติธรรมแบบสากลล่ะครับ
อันนี้ ตะกี้เธอพูดนะ ฉันบอกเธอว่ายุติธรรมมีสองแบบ
ฮะ
ยุติธรรมของเมืองนอกนะคือยุติด้วยหลักนิติธรรม
ใช่
ยุติธรรมของเมืองไทยคือยุติด้วยยุติ
ฮะ
คือหมายถึงว่าให้มันจบที่ศาล
ฮะ
ศาลพูดอะไรจะรับถ้าไม่เชื่อหมิ่นศาลติดคุก
ฮะ
เธอจำได้ไหม มีคนหัวหมอตอนนั้นนะ
ครับ
เราหาเรื่องเอากกตเข้าคุกนะ
ออก
ไอ้กกตมันเหลืออยู่4 คนนะตอนแรกนะ
คุณวาสนาหรือเปล่าอ่า
วาสนาเพิ่มลาภพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภ
ครับ
ตอนนั้นวาสนาเพิ่มลาภเขาดื้อนะ
ฮะ
เราบอกให้มันจัดการทักษิณมันไม่จัดการ
อืม
บอกให้อย่างนั้นมันไม่ฟังนะ
ฮะ
เราก็เลยบีบให้มันลาออกมันไม่ออกไง
ฮะ
ไม่ออกเราก็เลยส่งอำนวยทันทารา
อืม
อธิบดีศาลอาญานะ
ฮะ
หาเรื่องตัดสินเอามันเข้าคุกนะ ตอนแรกเลยเนี่ยมันเหลืออยู่4 คนใช่ไหม
ครับ
อีกคนนึงเป็นคนปากใต้นะ
ฮะ
เปรมก็โทรมาบอกให้ลาออกไม่ลาออกเขาเอาเข้าคุกนะ ลาออกเหลือ3 คนใช่ไหม
ฮะ
เหลือ3 คนอีก2 คนมันต้องสรรหาโดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา
ฮะ ครับ
ประธานศาลฎีกาคือนายชาญชัยลิขิตถะ
อืม
ไอ้ชาญชัยเรียกประชุมที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกานะ
ครับ
ศาลฎีกาทั้งหมดเลยนะเรียกมาประชุม
อืม ฮะ
แล้วมันก็บอกว่าไม่ต้องเรียก
ฮะ
เพราะกกต3 คนมันไม่ดีมันเป็น วาสนาหน้าหนาอะไรว่าไปนะสามห่วงหน้าหนา
ฮะ อืม
ไม่เลือก ไม่เลือกเพราะว่าสามคนนี้ไม่ดีไม่ต้องเลือก
ฮะ
แต่แล้วมันก็ไปยอมออกนะ
อืม
ทำไง เอาอำนวยทันทราเนี่ยไปตัดสินเอาเข้าคุกเลย
ครับ
คนก็บอกว่าเข้าคุกไม่ได้หรอกเพราะมันยังอยู่ในระหว่างเลือกตั้งใช่ไหมเอากกตเข้าคุกไม่ได้มันผิดรัฐธรรมนูญ
ฮะ ครับ
ก้าวเข้าคุกสักอย่างเธอใหม่ตีตัวเลยนะ
อืม ฮะ
ศาลมันใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญไง
อ่า
เอาเข้าคุกไปเข้าคุกแล้วมันก็ไม่มีกกตมันเลือกตั้งไม่ได้ไงง่ายๆเลือกตั้งไม่ได้มันก็หมดใช่ไหมเราก็เลยยึดอำนาจเลยมันเลือกตั้งไม่ได้ไงเพราะไม่มีกกต
ฮะ ฮะ อืม ก็คือเป็นการวางแผนการของคุณลุงในช่วงระหว่างก่อนที่จะมีการยึดอำนาจตอนปี 49 เนี่ยนะฮะ
ตอนนั้นเธอไม่ได้อ่านข่าวเลยที่พันลบปิ่นมณีมาเปิดเผยไปประชุมบ้านในปีนะ
ครับ
บ้านในปีอยู่อุดมสุขแล้วสุขุมวิท 101นะเธอไปบ้านมันบ่อยไปเล่นป๊อกเด้ง
อืม ฮะ ทำไมถึงต้องทำกันถึงขนาดนั้นนะครับคุณป้า
ไปตีดัมมี่ ก็เราวางกันอย่างนี้แล้วไอ้พันลบมันก็ไอ้นี่ก็ปากหมานะ
ฮะ
ย้ายไปย้ายมาพอไม่มีใครจ้างมันก็ไปอยู่กับทักษิณนะ
ฮะ
มันก็บอกว่าวันนั้นไปประชุมมานะ
ฮะ
มีในปีเจ้าของบ้าน สุรยุทธ์จุลานนท์
ฮะ
และชาญชัยลิขิตถะจรัญภักดีธนากุล
ฮะ
อีกคนหนึ่งปราโมทนครทัพ
ฮะ
มันบอกว่าไอ้ปีเขาถามไอ้พันลบบอกว่าเอ๊ะทำไม ไม่ทำให้มันหายไปจากโลกนี้นะทักษิณนะ
ครับ
ไอ้ พันลบมันบอกว่า อุ้ยตอนนี้ทักษิณก็รู้นะ
ฮะ
พยายามฆ่าหลายรอบแล้วมันมีรปภนะ
ฮะ
ตั้ง30 คนรอบหน้ารอบหลังนะ ทักษิณมันรู้เราจะเก็บมันนะ
ฮะ
ไอ้ปีมันบอกว่า มึงก็เข้าไปยิงแม่งตรงๆอ่ะดิ
ฮะ
พันลบบอกว่าไม่ได้หรอกครับ ไอ้มันพูดง่ายทำยากนะ
ฮะ
หลังจากนั้น วันนั้นพฤษภานะไปคุยกัน แล้วก็มาวางระเบิดแล้ว
อืมที่ว่าคาร์บอมอะนะฮะ
คาร์บอมมาแล้วทีนี้ วางก็กล่าวว่ากวาดที่เรียบ1 กิโลนะ
ฮะ
ถ้าระเบิดในตายเป็นหมื่นนะ
อืม
แถวนั้นนะ
ฮะ
คือเราตั้งกระสอบทรายหันไปทางทักษิณอยู่จรัญ69ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็วางใต้สะพานในตรงแยกสังฮีนะแถวบางพลัดแยกบางพลัดเลยนะ
อืม ฮะ
ถนนสิรินธรนะ กะว่าตั้งระเบิดเนี่ยนะหลายกิโลแล้ว
ครับ
แล้วก็อัดเข้าไปนะเอากระสอบทรายตั้งกวาดไปกิโลนึงตายหาให้หมดเลยนะใครอยู่แถวใกล้แถวนั้นถือว่าซวยกันแล้วกัน
อืม คือไม่ได้เกี่ยวด้วยก็เอาให้ตายให้หมด
ก็ถือว่ามันอยากไปอยู่ใกล้ทักษิณทำไมนะช่วยไม่ได้
อ้าว
แต่ทักษิณมันโดนแข็งเว้ยน้ำท่วมแล้วมันมาถึงเงียบไวนะ
ฮะ
ปกติมันมา9 โมงนะมันถึงมาช้ามาเช้าไป
ครับ อืม
มันไปก่อนนะ
ฮะ
วางหลายทีตอนนั้นไปวาง ตอนที่มันเป็นทีแรกเราไปวางเครื่องบินนะ
ฮะ
มันก็โดนแข็งเลย
ที่บอกว่าคุณโอ๊คพานทองแท้ท้องเสียหรือเปล่า
โอ้มันท้องเสียนะระเบิดนะ
ฮะ
บาดเจ็บไปหลายคนระเบิดตรงที่นั่ง 11A First Class นะ
ฮะ
ทักษิณนั่งระวางไว้ตรงนั้นนั่นแหละ
ฮะ
มีก๊กรับวางระเบิดนะปรากฏว่ามันรอดไปได้ กูก็เลยไม่ได้ทำยังไง
คือ ถามความรู้สึกของคุณป้าหน่อยว่า ทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นว่าถึงขนาดว่า คนดีๆอย่างคุณวาสนาเพิ่มลาภแล้วก็ใครต่อใครอีกหลายคนเนี่ยถึงขนาดทำให้เขาเสื่อมเสียเกียรติยศศักดิ์ศรีเอาเขาไปติดคุกถึงขนาดจะฆ่าเขาจะอะไรเขาคือมันเยอะเกินไปหรือเปล่าคุณป้า
มันไม่เยอะหรอกก็ฉันเตือนเขาก่อนแล้วนะเธอไม่ได้ฟังเทป
ฮะ
เธอไม่ได้ไปฟังเทปที่จักรภพเทปใครต่อใครเขามาเปิดเผยนะ
ครับ
เราสั่งไปแล้วบอกเฮ้ย ถ้าไม่ฟังนะ ถ้าไม่ฟังเจอดีนะ เราไม่ได้ผิดเราเตือนแล้วมันไม่ฟังอ่ะเราขู่แล้วมันก็บอกมันไม่กลัวนะเป็นมาขู่เราบอกไม่ใช่เป็นนะเว้ยลุงสมชายนะเว้ยมันไม่เชื่อ
ฮะ ฮะ
แต่จะจำได้ฉันเล่าให้เธอฟังนิดนึงนะ ตอนยึดอำนาจ19 กันยา 2549 นะ
ครับ
ที่ไอ้โกวิทเป็นคนสุดท้ายที่ไปใช่ไหม
อืม
ไอ้โกวิทเนี่ยมันไม่ยอมไปไง
ครับ
วันนั้นวันก่อนยึดอำนาจวันหนึ่งไอ้บางมันโทรไปบอกโกวิทวัฒนะ
ครับ
ไอ้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะบอกไอ้โกวิทเอ้ยลุงสมชายสั่งยึดอำนาจนะ
ฮะ
ไอ้โกวิทบอกกูไม่เชื่อมึงหรอก
อืม
ไอ้เปรมใช่ไหมบอกไม่ใช่เปรมลุงสมชาย
ฮะ
ป้าสมจิตไม่ใช่ป้าสมจิตลุงสมชายไอ้ห่าพูดแค่นี้ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ฮะ
ไอ้โกวิทมันไม่ฟังไง
ครับ
มันไม่ฟังมันก็เลยหลบไปอยู่โรงเรียนในรถตำรวจสัมพันธ์
อืม
ทีนี้เราก็ใช้เปรมอ่ะ
ฮะ
ใช้เปรมิกาโทรเปรมิกาโทรไปตำรวจสัมพันธ์นะ
ครับ
ไอ้กูอีกมึงมานะ เรากูไม่ฟังหรอกมึงไม่ฟังลุงก็จะปลดมึงนะไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่มาขอโทษนะเสียงในฟิล์มนะไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่มาเนี่ยนะลุงปลดมึงจริงๆนะ
ฮะ ฮะ
ทีนี้ไอ้โควิดมันก็ชักเสียวๆเอ๊ะ เปรมเนี่ยมันเป็นร่างทรงของลุงนี่หว่าฮะ
อืม
ทีนี้มันก็เลยไปสวนจิตนะตอนเย็นตอนกลางคืนนะ
ครับ
พอลุงเห็นลุงด่าโควิดไอ้โควิด
ฮะ
ไอ้ห่าเรียกกี่ทียังไม่มาอีกมึงจำไว้เลยนะ
ฮะ
ทุกคนจำใส่หัวไว้เลยนะ
อืม
เปมิกาป้าสมจิตตัวแทนกูนะ
อืม
พวกมึงอย่ามีปัญหานะเข้าใจไหมเปพูดอะไรมึงต้องฟังนะ
ฮะ ฮะ
ถ้ามึงไม่ฟังถือว่ามึงมีเรื่องกับกูนะ
ก็คือวันนั้นคุณป้าก็พาพลเอกเปรมเข้าเฝ้าด้วย
ไม่ใช่ป้าหรอกลุงก็ลุงไปสั่งเองป้าไม่ได้
อ๋อลูกแกสั่งเข้าเฝ้า
ป้าไปเป็นตัวประกอบ
อ๋อ
ป้าบอกกูไม่ไปหรอกนะลุงไม่ไปไม่ได้เลยฮะ มันบังคับป้าไปป้าจะไปตั้งทำไมล่ะ
แต่ในรูปภาพที่ออกมาในหนังสือพิมพ์นี่คุณป้ายิ้มร่าเลยนะฮะ
ก็ลุงบอกว่ามึงไปมึงยิ้มด้วยนะ
อ๋อ
แต่มาผู้ชายหายไม่ไปรักลูกรักเมียเลยนะ
ฮะ
เวลามีเรื่องหิงชวนเนี่ยให้ลูกให้เมียออกหน้า
อืม
มึงไปคนเดียวมึงเป็นผู้ชายใช่ไหม
ฮะ
ป้ารำคาญนะมันใช้ป้าทำงานไม่แบ่งอะไรเลยคิดดูนะ ที่จริงมันป่วยขนาดนี้มันต้องตั้งให้ป้าเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไงแม่งไม่ตั้งเลยคนหาอะไรก็ไม่รู้เวลาใช้งาน
ครับ ฮะ
เวลามัน ตอนจำได้ไหมเวลามันบวชนะ2499อะไรก็ไม่รู้นะตอนนั้นมันบวชยังตั้งให้ป้าเป็นตั้ง15 วันเนี่ย
ฮะ เขาก็ตั้งแล้วไงคุณป้า
มันมาตั้งป้าเป็นราชินีนาถพระโขนงนะเพราะฉะนั้นมันต้องให้กูเป็นดิก็ตอนนี้มันป่วยมันจะทำอะไรไม่ได้ไง
อ่า ฮะ อืม
ถ้ามึงไม่ตั้งเสียเป็นก็ต้องตั้งกูเป็นนี่
เขาก็กลัวว่าคุณป้าจะเอาตังค์ไปเลี้ยงกิ๊กหรือเปล่า
คนหายมันงก กี่กันหายตอนนี้มันก็มีบ้างอะไรมันเป็นไอ้เขาเรียกว่ามันก็ต้อง บางอย่างมันก็ต้องมีนิดหน่อยกุ๊กกิ๊กกิ๊กฮะชีวิตจะได้มีชีวิตชีวา
ฮะ ฮะ
ถึงอะไรวะฮะ ขนาดนี้ยังหวงอีกเหรอ มึงเองก็บอกนี่ไกลไม่หวงอะไรอีกเดินก็เดินไม่ได้ยังหวงอะไรกันอีก
ฮะ โอเคคุณป้าวันนี้เนี่ยเวลาค่อนข้างที่จะสั้นนะฮะน่าจะถึงช่วงท้ายของรายการแล้วเดี๋ยวยังติดค้างกันเรื่องเกี่ยวกับคนดีสีแผ่นดินเนี่ยนะฮะคนดีของคุณป้าไม่ว่าจะเป็นคุณจรัญ ภักดีธนากุลหรือใครต่อใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็มีบทบาทในเรื่องของความวุ่นวายทางการเมืองหลายๆครั้งที่ผ่านมาเดี๋ยวตรงนี้ผมต้องมาขอสัมภาษณ์คุณป้าอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ยินดีนะจะมาเลยนะแล้วอย่าลืมโฆษณาเนี่ยได้สินค้าของป้านะ
ครับผม ฮะ
ชดเชยหน่อยนึงที่มันโดนจับไป6 กิโลครึ่งในนมนักซอย
ดอยคำนะ
โดยคำขอโทษนักตะซอยพี่นักตะซอยนะโดยคำ
ครับ ฮะ ฮะฮะ
คนละยี่ห้อนะ
ครับเดี๋ยวจัดให้
ก็ช่วยโฆษณามากๆหน่อยนะ
ครับ
มันจะได้โดนไป6 กิโลครึ่งเลยนะหายไปเยอะนะ
ฮะ
ยังไงช่วยๆกันหน่อยนะ
ฮะโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คิดว่าจะต้องล่ำลาพี่น้องท่านผู้ฟังกันไปนะครับ สำหรับท่านที่เป็นแฟนคลับนะครับของรายการเถียงแทนเจ้าเป็นแฟนคลับลุงสมชายป้าสมจิตนะครับก็สามารถที่จะติดตามรับฟังกันได้ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ทาง YouTube เนี่ยนะครับไปที่YouTube ของ DJ ซุนโฮแล้วก็สนามหลวง 2008 นะครับส่วนทาง Facebook เนี่ยก็ไปติดตามกันได้ที่เพจของคุณลุงสมชายคุณป้าสมจิตนะครับสำหรับผมดีเจซุนโฮแล้วก็คุณป้าสมจิตคู่ชีวิตของคุณลุงสมชายในวันนี้ต้องลำลาพี่น้องท่านผู้ฟังกันไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าจุ๊จุ
เถียงแทนเจ้า
สนับสนุนโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ มั่งคั่ง มั่นคง แต่ประชาชนต้องพอเพียง สยามปาร์คสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดของกษัตริย์ไทย ไปไกลถึงสเปน
ลุงสมชายป้าสมจิต ลุงสมชายป้าสมจิต เป็นครอบครัวยอดฮิต เรื่องราวสะกิด คนทุกสังคม ลุงสมชายป้าสมจิต ลุงสมชายป้าสมจิต เป็นครอบครัวยอดฮิต เรื่องราวสะกิด คนทุกสังคม ลุงสมชายแกปวดกระบาลเมื่อเห็นลูกหลานไม่ได้ดังใจ ก็แต่ละคนนั้นไม่เอาไหนลุงสมชายแกเลยต้องเมาป้าสมจิตละไม่เคยสนใจแต่งตัวเชิดชายเล่นไพ่เต้นรำลุงสมชายแกบ่นพรึมพรำหัวอกระกำชอกช้ำสวงใน ลุงสมชายป้าสมจิต ลุงสมชายป้าสมจิต เป็นครอบครัวยอดฮิต เรื่องราวสะกิด คนทุกสังคม ลุงสมชายป้าสมจิต ลุงสมชายป้าสมจิต เป็นครอบครัวยอดฮิต เรื่องราวสะกิด คนทุกสังคม ส่วนลูกชายฮัสซันโนวาคบหญิงมากหน้าเลือกแต่หน้าตาดี ถ้าชอบคนไหนเป็นได้ทุกทีลูกชายตัวดีขึ้นชื่อมานานส่วนลูกสาวหลายคนอกหักเพราะชายไม่รักทำตัวน่ารำคาญมีลูกอีกคนแล้วก็เลยขึ้นคานหมอตรวจอาการลุงสมชายไม่ดี ลุงสมชายป้าสมจิต ลุงสมชายป้าสมจิต เป็นครอบครัวยอดฮิต เรื่องราวสะกิด คนทุกสังคม ลุงสมชายป้าสมจิต ลุงสมชายป้าสมจิต เป็นครอบครัวยอดฮิต เรื่องราวสะกิด คนทุกสังคม สงสารแต่ลุงสมชายแกต้องตรอมใจจนเข้าโรงพยาบาลได้ยินเรื่องราวของลูกของหลานเป็นข่าวประจานเรื่องข่าวโลกี ลุงสมชายกับป้าสมจิต แกเลยหงุดหงิดไม่รู้จะทำไงดี ก็แต่ละคนวุ่นวายทั้งปีแกไม่ได้แล้วสิป้าสมจิตลุงสมชาย ลุงสมชายป้าสมจิต ลุงสมชายป้าสมจิต เป็นครอบครัวยอดฮิต เรื่องราวสะกิด คนทุกสังคม ลุงสมชายป้าสมจิต ลุงสมชายป้าสมจิต เป็นครอบครัวยอดฮิต เรื่องราวสะกิด คนทุกสังคม
เถียงแทนเจ้า